ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระสมเด็จพระเนื้อผงยอดนิยมชื่อดังของเมืองไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พระสมเด็จเป็นหนึ่งในพระเครื่องวัตถุมงคลชื่อดังถูกรวมอยู่ในชุดเบญจภาคี ที่สร้างขึ้นโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร เป็นพระเครื่องที่มีผู้นิยมสูงสุดในประเทศไทยและนักนิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศต่างยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง จึงทำให้นักสะสมพระเครื่องทั้งเก่าและใหม่ต่างอยากได้พระสมเด็จมาไว้ครอบครองบูชากันทุกท่าน ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างสูงเลยทีเดียว นอกจากพระสมเด็จที่สมเด็จโตได้สร้างไว้แล้ว ก็ยังมีพระสมเด็จอีกหลายรุ่น ที่สร้างโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยก่อน ได้สร้างไว้และเป็นที่นิยมของนักนิยมสะสมพระเครื่อง และมีราคาเช่าหาค่อนข้างสูง และนี่ก็คือแปดพระสมเด็จพระเนื้อผงยอดนิยมชื่อดังของเมืองไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อันดับที่หนึ่ง พระสมเด็จบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าพิมพ์ใหญ่เอเกตทะลุซุ้มวัดใหม่อมตรสกรุงเทพมหานคร พระสมเด็จบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านี้จัดสร้างเพื่อหารายได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่และบรรจุองค์พระเจดีย์ในงานผูกพัทธสีมา เมื่อวันที่ สี่ถึงสิบ มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยเก้า โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น และคุณหญิงไสวจารุเสถียร เป็นประธานอุปถัมภ์โดยพลโทกฤษศรีวราเป็นประธานจัดงานในสมัยนั้น พระครูอมรคณาจารย์หรือพระอาจารย์สิงห์เป็นเจ้าอาวาส พระครูบริหารคุณวัฒน์พระอาจารย์ชมเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส ซึ่งเป็นแม่งานดำเนินการจัดสร้าง โดยรวบรวมมวลสารหลักก็คือชิ้นส่วนแตกหักของพระสมเด็จบางขุนพรหมที่เสมียนตาด้วงจัดสร้างไว้ โดยอาราธนาสมเด็จโตเป็นประธานพิธีและนำพระบรรจุไว้ในกรุ เมื่อประมาณร้อยกว่าปีก่อน ก่อนจะเปิดกู่อย่างเป็นทางการ ในปีพศสองพันห้าร้อย เพราะทนให้ขโมยตกพระในกรุไม่ไหว นอกจากนี้ก็ยังมีดินกรุผงพุทธคุณพระคณาจารย์ทั่วประเทศ ได้นำมาผสมปูนเปลือกหอย เกสร ดอกบัวหลวง ดอกพิกุล มวลสารศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย โดยใช้น้ำผึ้ง น้ำมันตังอิ้วเป็นตัวประสานเนื้อพระ บล็อกแม่พิมพ์ในแต่ละพิมพ์มีหลายตัวเพราะสร้างมากถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์เท่ากับพระธรรมขันธ์เฉพาะพระพิมพ์ใหญ่ก็มีตั้ง ยี่สิบเจ็ด แม่พิมพ์ พระสมเด็จรุ่นปี สองพันห้าร้อยเก้า นี้มีทั้งหมด สิบสอง พิมพ์ก็คือ หนึ่ง พิมพ์ใหญ่ สอง พิมพ์เส้นด้าย สาม พิมพ์ทรงเจดีย์ สี่ พิมพ์เกศบัวตูม ห้า พิมพ์สังกติ หก พิมพ์ปกโพ เจ็ด พิมพ์ฐานคู่ แปด พิมพ์ฐานแซม เก้า พิมพ์อกครุฑ สิบ พิมพ์ไสยาสน์ สิบเอ็ด พิมพ์คะแนน และ สิบสอง พิมพ์จันรอย การออกให้บูชาในสมัยนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือให้ทำบุญบูชาเพื่อนำบรรจุองค์พระเจดีย์องค์ละหนึ่งบาท โดยด้านหลังพระประทับตายางคำว่าบรรจุไว้ สอง ให้ทำบุญบูชานำกลับบ้าน แบบนี้คิดแพงหน่อยคือองค์ละสิบบาท ยกเว้นพิมพ์ไสยาสน์ องค์ละยี่สิบห้าบาท แบบรวมชุดบรรจุกล่อง สิบเอ็ด พิมพ์ ชุดละหนึ่งร้อยบาท ซึ่งแบบที่เช่าแล้วเอากลับบ้าน ด้านหลังจะประทับตายาง องค์พระเจดีย์ ปัจจุบันพระทุกพิมพ์ทุกบล็อกได้รับความนิยม และมีราคาเช่าหาที่แตกต่างกันตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นถึงหลักแสนและหลายๆแสน อย่างองค์พระพิมพ์เอใหญ่เกศทะลุซุ้มบล็อกนิยมสุด ที่คาดว่าเป็นพระดีมีอนาคต ราคาพุ่งเทียบได้กับพระสมเด็จบางขุนพรหมกูใหม่เลยทีเดียว สภาพสวยสมบูรณ์ยิ่งองค์แคมป์ราคาก็อยู่ที่หลักแสน จนถึงหลายๆแสนเลยทีเดียว ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สอง พระสมเด็จขาโต๊ะ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี กรุงเทพมหานคร พระสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะ ท่านได้สร้างพระรุ่นนี้ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งรุ่นนี้มีพระเนื้อผงทั้งหมด สิบสาม พิมพ์ หลวงปู่โต๊ะลงมือสร้างด้วยความตั้งใจและปรารถนาจะให้ขลังเป็นพิเศษ โดยพยายามเสาะแสวงหาวัตถุอันเป็นมงคล และเป็นอาถรรพ์เวทต่างๆ ที่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ มาทำและกดพิมพ์ด้วยมือของท่านเองเป็นส่วนใหญ่ พระเนื้อผงรุ่นนี้มักเรียกกันว่ารุ่นแช่น้ำมนต์ เพราะเป็นการนำไปแช่น้ำมนต์ในตุ่มมังกร และหลวงปู่จะปลุกเสกไปเรื่อยๆตลอดพรรษา หลวงปู่โต๊ะท่านเป็นพระที่อุทิศตนบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอ มีวัดปฏิบัติที่งดงามตลอดชีวิต ที่อยู่ในร่มกาสาวพัส เรื่องของพระพุทธคุณเด่นในด้านโชคลาภ นั้นทวีคูณกับคนที่เป็นคนดี หากผู้บูชาเป็นผู้ประพฤติคนดี ตามคำสั่งสอนของหลวงปู่โต๊ะท่านก็จะพบกับโชคลาภเมตตาและแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างไม่ต้องสงสัย สมเด็จขาโต๊ะมีจำนวนการจัดสร้างน้อยมาก เชื่อกันว่ามีจำนวนแค่หลักร้อยกว่าองค์เท่านั้น เพราะหลวงปู่ได้ให้หลวงพ่อโชติวัตโน เอาแม่พิมพ์ไปกดพิมพ์และไม่ได้เอากลับมาพิมพ์ต่อ พระเครื่องของหลวงพ่อโชติจะมีลักษณะที่เล็กกว่าเนื่องจากมวลสารที่ใช้ สร้างพระมีการหดตัว และไม่มีการนำไปแช่น้ำมนต์ หลังจากกดพิมพ์ท่านก็นำไปตากแห้งสนิทแล้วนำไปแช่น้ำมนต์ อธิษฐานจิตปลุกเสกไปเรื่อยๆ ก่อนเอามาแจกให้แก่ญาติโยมที่สนใจ ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพิมพ์นิยมกับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สาม พระสมเด็จของขวัญวัดปากน้ำรุ่นสามวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร พระสมเด็จของขวัญวัดปากน้ำรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีจำนวนการจัดสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์ เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์ โดยทำพิธีบรรจุพุทธานุภาพตามหลักวิชาธรรมกายโดยหลวงปู่สดวัดปากน้ำ จนกระทั่งตลอดอายุของท่าน ภายหลังจากที่ท่านได้มรณภาพแล้ว ได้สามปีทางวัดจึงได้นำพระรุ่นสามนี้มาให้ประชาชนได้เช่าบูชากล่าวคือได้เริ่มนำออกแจกจ่ายตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าเป็นต้นมาจนกระทั่งหมดในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ เพราะเหตุนี้พระของขวัญรุ่นสาม ที่ได้นำออกมาแจกในภายหลังจากที่หลวงปู่ได้มรณภาพแล้วจึงทำให้มีผู้เข้าใจผิดคิดว่าพระรุ่นสามนี้หลวงปู่ไม่ได้เป็นผู้สร้าง พระของขวัญรุ่นสามนี้การพิมพ์ระยะแรกนั้นได้ใช้แม่พิมพ์รุ่นหนึ่งทั้งสิบพิมพ์ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแต่เมื่อพิมพ์ไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็ต้องเปลี่ยนแก้ไขแม่พิมพ์ใหม่เนื่องจากแม่พิมพ์รุ่นหนึ่ง ทั้งสิบพิมพ์ได้ใช้งานมาแล้วถึงสองรุ่นด้วยกันจึงทำให้แม่พิมพ์ดังกล่าวเหล่านี้ตื้น องค์พระที่ได้จึงรางเรียนไม่คมชัด ดังนั้นทางวัดโดยพระภาวนาโกศลเถรซึ่งได้รับมอบหมายจากหลวงปู่สดให้เป็นผู้ดำเนินการพิมพ์พระในครั้งนั้น จึงได้นำแม่พิมพ์ดังกล่าวเหล่านี้ไปให้ช่างตกแต่งแก้ไขใหม่ เพื่อให้แม่พิมพ์มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น ดังนั้นแม่พิมพ์ที่ตกแต่งใหม่ กับแม่พิมพ์เก่าจึงมีลักษณะที่แตกต่างกันกล่าวคือ แม่พิมพ์เก่าที่ใช้พิมพ์ในคราวแรกนั้นมักนิยมเรียกกันว่าพิมพ์ตื้น ส่วนแม่พิมพ์ที่ตกแต่งแก้ไขขึ้นมาใหม่ มักนิยมเรียกกันว่าพิมพ์ลึกหรือพิมพ์นูน เพราะว่าองค์พระจะนูนเด่นชัดเจน ส่วนด้านพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมโภคทรัพย์ ค้าขายร่ำรวยเป็นที่หนึ่ง ส่วนราคาเช่าหาก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สี่ พระสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี อยู่คนละฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากับศาลากลางหลังเก่า วัดแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ท่านทรงโปรดให้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระชนนีนาถ สมเด็จพระศรีสุราลัยพระพันปีหลวง เดิมวัดเป็นเคหสถานของพญานนทบุรี ซึ่งเป็นพระชนกนาถของพระพันปีหลวง พระเครื่องวัดเฉลิมพระเกียรติได้ถูกลักลอบขุดพบในประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยมีคนร้ายเข้าไปลักลอบขุดที่องค์พระเจดีย์ใหญ่ ได้พระไปเป็นจำนวนหนึ่ง เจ้าวาดในสมัยนั้นจึงได้นำพระที่เหลือไปเก็บรักษาไว้ และได้ทยอยแจกจ่ายในเวลาต่อมา พระเครื่องวัดเฉลิมพระเกียรติมีอยู่หลายพิมพ์ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบพระสมเด็จก็มีอยู่หลายพิมพ์ เช่นพิมพ์กลีบบัว พิมพ์ชินราช พิมพ์แบบพระคง พระทั้งหมดเป็นพระแบบเนื้อผงสีขาวอมเหลือง พระพิมพ์แบบสมเด็จ ก็มีแบบหลังยันห้า พิมพ์แบบสามชั้น พิมพ์ยันวา พิมพ์ห้าชั้น พิมพ์ข้างอุ พิมพ์เจ็ดชั้น เป็นต้น ทุกพิมพ์ของพระวัดเฉลิมพระเกียรติ ที่ มีก็นิยมทุกพิมพ์สะสมราคาก็ลดหลั่นกันไป พระเครื่องของวัดเฉลิมพระเกียรตินั้นไม่มีบันทึกว่าสร้างในปีพ.ศ.ใด และอยู่ในยุคของเจ้าอาวาสรูปใด มีแต่เพียงการบอกเล่าต่อๆกันมาและสันนิษฐานกันว่าน่าจะสร้างในยุคของพระเทพโมลีแก้ว ซึ่งเป็นเจ้าอาวาส พระเทพโมลีแก้วเป็นเจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติอยู่ในช่วงยุคปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งพิจารณาพระวัดเฉลิมพระเกียรติจากความเก่า ก็ดูจะสอดคล้องกันจึงน่าจะเป็นพระ ที่ว่าน่าจะสร้างอยู่ในช่วงของพระเทพโมลีแก้วเป็นเจ้าอาวาสนั่นเอง และน่าจะสร้างเป็นพิธีใหญ่เนื่องจากจำนวนของพระและศิลปะการแกะแม่พิมพ์ก็น่าจะเป็นช่างที่มีฝีมือ มีแม่พิมพ์อยู่หลายแบบ อีกอย่างหนึ่งเป็นพระที่บรรจุอยู่ในพระเจดีย์ใหญ่ของวัดหลวง ก็เป็นไปได้ว่าต้องเป็นพิธีใหญ่และในวาระพิเศษวาระใดวาระหนึ่ง พระเครื่องวัดเฉลิมพระเกียรติเป็นพระเครื่องยอดนิยมของสังคมพระเครื่องสะสมราคาเช่าหาในปัจจุบัน ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสน และนี้ก็ขึ้นอยู่กับพิมพ์นิยมและสภาพความสวยขององค์พระ อันดับที่ห้า พระสมเด็จของหลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร พิมพ์แปดชั้นแขนกลม หลวงปู่ภูด้วยความที่ท่านเป็นศิษย์เอกของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พระเครื่องของหลวงปู่ภูท่านจึงมีเนื้อหามวลสารส่วนใหญ่จะคล้ายกับพระเครื่องของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เพราะสร้างจากผงพุทธคงผงอิติเกผงตีนิสิงเห ผงมหาราชผงปัตมัง ผสมด้วยกระดาษฟางปูนขาวกล้วยทั้งเปลือกน้ำมันตังอิ้วเช่น หลวงปู่ภูท่านได้นำมวลสารผงวิเศษทั้งห้าของสมเด็จพุทธาจารย์โตมาเป็นส่วนผสมในการสร้างด้วยเนื่องจากสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้มอบให้ขณะที่มาพำนักที่วัดอินกับหลวงปู่ภู ในคราวที่สร้างพระสมเด็จบางขุนพรหม นอกจากนี้แล้วในส่วนผสมมวลสารก็จะมี มวลสารจุดน้ำเงินปรากฏอยู่ซึ่งเซียนพระส่วนใหญ่ใช้เป็นจุดพิจารณาในการเช่าหาอีกด้วย พระเนื้อผงของหลวงปู่ภูนั้นมีอยู่ด้วยกันหลายพิมพ์เช่น พิมพ์แซยิดแขนกลมพิมพ์แซยิดแขนหักศอก พิมพ์แปดชั้นแขนหักศอกพิมพ์แปดชั้นแขนกลมพิมพ์เจ็ดชั้น พิมพ์ลีลาพิมพ์ปิดตาพิมพ์พระสังกจายพิมพ์สายญาติและพิมพ์ห้าเหลี่ยมเป็นต้น บรรดาพระเครื่องและเครื่องรางของขลังที่ท่านสร้างขึ้นล้วนมีคุณวิเศษมากมายพุทธคุณเรียกว่าครบเครื่องปรากฏต่อผู้ที่บูชาติดตัวแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเป็นที่ยอมรับของวงการนักสะสมและนิยมพระเครื่อง ส่วนราคาเช่าหาของ พระสมเด็จของหลวงปู่ภูนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสนทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่หก พระสมเด็จอรหังพิมพ์สังกติวัดราชสิทธารามหรือวัดพับ เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร พระสมเด็จอรหังพิมพ์สังกติสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนวัดมหาธาตุ ซึ่งสร้างตอนที่ท่านเป็นสมภารวัดพับ ในราวปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาครั้งที่ท่านได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างเสร็จก็นำไปบรรจุพระเจดีย์ตอนเสด็จรับ ฐานาณวัดมหาธาตุ เมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบสามลักษณะเป็นพระพิมพ์เนื้อผงพุทธคุณผสมปูนเปลือกหอย รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือชิ้นฟักด้านหน้าเป็นองค์พระปฏิมาประทับนั่งปางสมาธิเหนือฐานสามชั้น ด้านหลังมีทั้งที่เป็นลายมือจานและแบบ ปั๊มแบบโต๊ะกัง อักขระภาษาบาลีอ่านว่าอรหังตามแนวขวางขององค์พระ มีทั้งที่มอบให้ผู้มาร่วมงานฉลองสถาปนา มีทั้งบรรจุกุและไม่บรรจุกุ ซึ่งมีการค้นพบที่พระเจดีย์วัดมหาธาตุและเจดีย์วัดสร้อยทองในภายหลัง มีพิมพ์พระที่นิยมเป็นมาตรฐานรวมห้าพิมพ์ก็คือ พิมพ์ สังกติสองพิมพ์ฐานคู่เข่าโค้งสามพิมพ์เกตอุหรือพิมพ์เปลวเพลิงสี่ พิมพ์โต๊ะกังเนื้อแดงวัดสร้อยทอง ห้าพิมพ์เล็ก โดยเนื้อพระแยกได้เป็นสองแบบก็คือหนึ่งเนื้อผงสีขาวละเอียดแน่นแกร่ง วัดมหาธาตุ สองเนื้อหยาบมีเม็ดกรวดทรายผสมเกสรดอกไม้วัดสร้อยทอง สามเนื้อปูน ผสมแห้งสีแดง ซึ่งทั้งหมดเรียกว่าพระสมเด็จอรหัง ตามลักษณะด้านหลังทุกองค์ ยอมรับว่ากันว่าเป็นต้นแบบของพระพิมพ์เนื้อผงพุทธคุณ รูปทรงสี่เหลี่ยมชิ้นฟักที่เรียกกันว่าพระสมเด็จ พิมพ์พระที่คมชัด เนื้อพระที่อุดมด้วยมวลสารครบสูตรและสภาพคราบผิวที่เกิดตามอายุอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จอรหังนี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสนทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่เจ็ด พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เสียนโตวัดระฆังโฆสิตารามรุ่นอนุสรณ์ร้อยปี สมเด็จโต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่จะมาถึงในสมัยนั้นอันเป็นปีแห่งการมรณภาพของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเวียนมาบรรจบครบหนึ่งร้อยปี ประกอบกับวัดระฆังโฆสิตารามเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่ครั้งก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ ถาวรวัตถุและสิ่งปลูกสร้างต่างๆชำรุดทรุดโทรมเป็นอันมากเกินกำลังของทางวัดที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์โดยลำพัง ด้วยเหตุนี้หม่อมหลวงเนื่องพรสุทัศน์เห็นว่าเป็นโอกาสอันเหมาะสมที่จะจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อหาทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่ชำรุดทรุดโทรม จึงได้นำโครงการดังกล่าวเสนอต่อพระราชธรรมภานี ซึ่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามในสมัยนั้น โดยใช้ชื่อโครงการดังกล่าวว่าโครงการสร้างปูชนียวัตถุเพื่อเป็นอนุสรณ์ครบร้อยปีแห่งการมรณภาพของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีณ วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทัพเรือโดยพลเรือเอกจรูญเฉลิมเตรียน ผู้บัญชาการทหารเรือในขณะนั้นรับผิดชอบเป็นประธานกรรมการดำเนินงาน พระราชธรรมภานีรักษาการเจ้าอาวาสวัดระฆังเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พลเรือโทอุดม สุทัศน์ณอยุธยา เจ้ากรมอู่ทหารเรือในขณะนั้นเป็นประธานกรรมการดำเนินงานฝ่ายคฤหัสถ์ พิธีในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นอนุสรณ์ร้อยปีแห่งการมรณภาพของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ประกอบไปด้วยพิธีทางสงฆ์และพราหมณ์รวมทั้งสิ้นถึงสามวาระด้วยกัน การสร้างเป็นการสร้างแบบวิธีโบราณกดพิมพ์และตัดขอบ ข้างด้วยมือทำให้พระแต่ละองค์มีความแตกต่างกันไปบ้างแม้ว่า จะมาจากบล็อกเดียวกัน ด้านข้างปรากฏรอยตัดข้างจากหน้า ไปหลังอย่างชัดเจนความแตกต่างของมวลสารมากน้อยขึ้นกับการผสมของเนื้อพระในแต่ละครกหรือแต่ละส่วน มวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างประกอบด้วยผงวิเศษจากคณาจารย์ต่างๆ เช่นเกสรดอกไม้ปูนที่กระเทาะจากพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตาราม พระสมเด็จบางขุนพรหมพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม พระสมเด็จปิลันที่ชำรุดผสมกับว่านและปูนเปลือกหอย ธรรมชาติของเนื้อพระมีลักษณะอมน้ำมันเล็กน้อยปรากฏรอยปีแตกบริเวณผิวพระให้เห็นเป็นหลุมบ่อมากบ้างน้อยบ้าง เนื่องจากการเซตตัวของเนื้อพระ ผิวพระหลายองค์ปรากฏคราบสีน้ำตาลอ่อน ด้านหลังขององค์พระปรากฏตราประทับสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว และอมม่วงก็มี ตลอดระยะเวลาในการกดพิมพ์พระก็ได้ทำการถอดพิมพ์เพื่อ ทดแทนแม่พิมพ์เดิมที่ชำรุดไป ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จรุ่นอนุสรณ์ร้อยปีวัดระฆังโฆสิตารามนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ พิมพ์นิยมกับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่แปด พระสมเด็จหลังประทุนหลวงปู่อ้นวัดบางจากจังหวัดสมุทรสงคราม พระหลวงปู่อ้นพระเครื่ององค์สำคัญของชาวอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนับเป็นหนึ่งในพระเครื่องตระกูลพระสมเด็จ โดยเฉพาะพระเครื่องของหลวงปู่อ้น พิมพ์สมเด็จสามชั้นที่มีเนื้อหามวลสารพิมพ์ทรงและพุทธลักษณะโดยทั่วไปใกล้เคียงกับพระสมเด็จของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีมากที่สุด เหตุเพราะหลวงปู่อ้นเป็นหนึ่งในศิษย์ใกล้ชิดของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตรูปหนึ่งและยังเป็นที่ยอมรับกันในวงการว่า พระหลวงปู่อ้นมีเนื้อหามวลสารเหมือนกับพระสมเด็จของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตมากที่สุดอีกด้วย หลวงปู่อ้นท่านมีนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์อ้นอิสลางกูลณอยุธยาเมื่ออุปสมบทที่วัดระฆังแล้วได้จำพรรษาอยู่ที่วัดระฆังคอยปฏิบัติและศึกษา วิปัสสนากรรมฐานและไสยเวทกับท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต เล่ากันว่าท่านยังได้ติดตามท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตทั้งได้ไปเยี่ยมเยือนหลวงพ่อรุ่นวัดช้างเผือก หลวงปู่เอี่ยมวัดบางจาก หลวงปู่อ่วมวัดไซด้วย ต่อมาท่านได้ย้ายไปจำพรรษาณวัดปกคลองวัวหรือวัดปกสุธรรมาราม อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามระยะหนึ่งจากนั้นย้ายไปจำพรรษาที่วัดบางจากจังหวัดสมุทรสงครามจนมรณภาพ หลวงปู่อ้นท่านได้สร้างพระสมเด็จหลายพิมพ์ทรงด้วยกันมีอาทิพิมพ์สมเด็จสามชั้นพิมพ์เล็บมือพิมพ์ประคำรอบ แต่พระหลวงปู่อ้นพิมพ์สมเด็จสามชั้นนับเป็นพิมพ์นิยมซึ่งทั้งเนื้อหามวลสารและพุทธลักษณะใกล้เคียงกับพระสมเด็จของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตมากที่สุดก็คือ พิมพ์ทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าองค์พระประธานประทับนั่งแสดงปางสมาธิเหนืออาสนะฐานหมอนสามชั้น ฐานล่างสุดตรงกลางเป็นร่องลึกซึ่งคล้ายกับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ แต่หลวงปู่อ้นได้สร้างพิมพ์ด้านหลังให้เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างออกไปโดยทำพื้นหลังโค้งและนูนเป็นพิเศษ บางครั้งจึงเรียกว่าสมเด็จหลังประทุน เพราะมีลักษณะเหมือนกับประทุนเรือนั่นเอง พระหลวงปู่อ้นมีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเป็นเลิศ เนื้อขององค์พระเมื่อถูกสัมผัสก็จะหนึกนุ่ม แบบที่เรียกกันว่าเนื้อจัด อาจเป็นด้วยสาเหตุดังกล่าวข้างต้นกอบกับ เป็นพระเครื่ององค์สำคัญ ของอำเภออัมพวาจึงเป็นที่นิยม และสะสมแสวงหาของพุทธศาสนิกชนและนักนิยมสะสมพระเครื่อง และเหรียญคณาจารย์และเป็นที่หวงแหนยิ่งในสมัยนี้ ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จหลังประทุนของหลวงปู่อ้นวัดบางจากก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวย ขององค์พระ ครับและนั่นก็คือแปดอันดับพระสมเด็จ ยอดนิยม ของเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทยตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ยังมีพระเกจิอาจารย์และพระสมเด็จอีกหลายรุ่นที่เราไม่ได้กล่าวกันในครั้งนี้ แล้วเราจะทยอยนำมาเสนอให้ท่านรับชมในคราวหน้า สำหรับคราวนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ